ตากแดดตากฝนว่านี่ก็ตากฝน ว่านี่ก็ตากแดด ฮะ อุ้ยบ่จับเด้อ แม่เคยพาอุ้มดินมาปีกายนี่กับมุดได้น้ำนี่นะเริ่มคบแขนดินดินให้ อืม ฮะ
เดี๋ยวหาใช่ยังอ่ะ
เอาลืมเอาไม้ขั้นดาวมา ลืมเอาไม้หาบเข่ามา
เข้า
อืม
มาไวๆรถป้าให้ต้องการคนงาน
คน อืมคนงานยังไม่ได้เปลี่ยนชุดทั้งแม่ทั้งลูก พากันมัดเข่าตอนเช้านี่เปลี่ยนชุด จุ๊บ
<laughs> เอ้ย
ชีวิตบ่มีดราม่า มันจะผ่าอย่างเดียว เสียบจุ๊บไอ้ตาวะ ชีวิตเจดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นักมาหานักดราม่ากันไปได้
ไปพอได้ปะนักขอนปะ
ไปรถไปโอ้ยมัน
เอาเต็มที่แล้วติ
ต้านขึ้นทุน
เออพอกันเด้อ
เฮ้บ
เฮ้บไป
เอาอีกทางนี้นักข้างหลัง
พุ่นพุ่นไปแล้วพุ่น
โอ้ยขอไปสิเมื่อทางนี้อยู่แล้ว
ฮะ
เอ้ย บุดคอยไปคอยไป
พูดชับ
ตัวมันเปียกเลย
อืม
นักบ่ไหวนะ
เออข่าวยังไม่แห้ง
โว้ย เหมือนนักหมากได้นักเพื่อน
นักกันข่าวไม่แห้งติ
เฮ้ยบ่ได้เกี่ยวว่าแล้วนะ
เที่ยวที่เขาหมด
อ่าใช่รอบจะมีหมูอยู่
ข่าวหยาแล้วปะ
มีหมูเปียกน้ำกันอยู่ยังบ่เบิดบ่พี่น้องเอ้ยอันงวงตรงงวงช้างยังอีกบ่นี่
พอปะ <laughs> ไอ้ชิแมนง่วงไงนะบัด อึ๊บอ่ะพอได้พอได้
อู้เต็มมันเต็มแล้วหอยกันใกล้ๆ
เสียบยากนะ
เสียบยากสิโมเมนมาย่างข่อยนักเลย
อืมเอาพอได้
มากัน ไปพาไปลงเมือนำเลยอยู่รถของเขาเจ้านะ
มัวได้ปะ
ไปไปลงเลย
ไฟอีกแล้ว
ใส่เสื้อแขนยาวคือบ่เอา ฮึ ฮึบฮึบใส่เกลือไว้ตาใส่บริเวณเบื้อง ใส่ไหม ใส่บริเวณเบื้องดีละหันมา ใส่เกลือไอ้ตาลงมาขอไอ้ตาละบ่ ไอ้ตาวานไหน
เออเออ
เออเออเออ โอ้ตีนไอ้ตาน้อยก็ดินดินบ่ เอาหันมาดูหันเฮ็ดได้นี่
สบายดี
ป้าลุงโอ้ยสบายดีป้าลุง ตาดำเลิกโรงเรียนแล้วมาลงมาค้นข้าว ที่แม่รัดกับป้าเตอร์มัดไว้เศร้านี่แหละเนาะ พี่น้องเลย ตอนนี้อ้าวพี่ได พี่ไดพี่ดำดุงจอยคนรอครับพี่ พี่ พี่ย่างขึ้นมา ย่างขึ้นมาเทิงพี่ หูตึงเนี่ยเบิ้งเบิ้ง มึงจอยเตะคนตกขนาดนะ
พูนพูนพูน ไปรถพูน
ที่ขาดเด้น้องดิน
บ่
บอกอยู่ว่าให้คนแรกก็ตอนไปรับน้องเชอเด้อว่ามาให้คนมาแล้วอยู่ เฮ้ยจอยนี่ ไว้สไลด์นะเดียวนึง น้องอิน ไปบ่จ้องจับยางรถยางรถเนี่ยให้ให้ตัวน้อยเพิ่นยางมาก่อน หาตัวน้อยเพิ่นยางมาก่อน หาไปยกเพิ่นค้ายังก่อนไป หาไปยกเพิ่นค้านั่งก่อน เออยืนหันทะ อืม ให้จัวคนไปก่อนนี่ไปงับไป อืม บอกว่าดุ้งรู้สิไปใช่นี่ งับไปงับไป
เอาเข่า
ไปค้นเขา
บนเขา
แต่บ่ใช่เสื้อแขนยาว อืมหานะ อืมทรงผมงามแท้มื้อนี่
หอย หอย
เออคือบ่เอาคุลงมาเก็บหอย
น่ะหอย
ไปไป ตัวน้อยพันยางไปละ ฮะไปที่โน่ล่อน้ำปัตเตอร์ผู้ใดพี่น้องเนาะ สบายดียามแรงเด้อป้าลุง มื้อนี้หลานเชอ สิพาป้าลุงเลาะทงเด้อ มาแต่โรงเรียน กะลงมาคนเข่าน้ำแม่น้ำป้าป้าลุงเลยเนาะ ฮะนะของคุณก้อยให้พะนะ อันนี้ก็ พอดีให้ข้าวเมาพี่น้องเลย กล่องแมงเชอกับสีมัวๆเลยเด้อพี่น้องเลย กล่องมันบ่ค่อยดีเป็นไร ตากแดดตากฝนว่านี่ก็ตากฝน ว่านี่ก็ตากแดด ฮะ อุ้ยบ่จับเด้อ แม่เคยพาอุ้มดินมาปีกายนี่กับมุดได้น้ำนี่นะเริ่มคบแขนดินดินให้
นี่
อืม
อืมอืม
ฮะ
เลือห้าใช่ยังอ่ะ
เอาลืมเอาไม้ขั้นดาวมา ลืมเอาไม้หาบเข่ามา
เข้า
อืม ไปยัง ปะเตอร์หาคนงานมาซอยแล้ว คนงานตัวจิ๋วมาแล้วนี่ก็เฮลลี่กับคนงานของเนี่ย <laughs> เห็นปะ เป็นคันแข่งคนว่านะ อ้าวไปขั้นไหนไปเจอขั้นนี้คือขาดจะมาได้ปะนี่ อืม
กระโดดมาเลื่อนไม่ได้
คน อืมคนงานยังไม่ได้เปลี่ยนชุดทั้งแม่ทั้งลูก พากันมัดเข่าตอนเช้านี่เปลี่ยนชุด
ผู้ใส่ชุดคนงานมา
บ่ได้ใส่ชุดคนงานแล้วนึกว่า นึกว่าคนงานจ่อย เรียบร้อยเลยสักดิน
ที่ว่าสิแล้วได้ไหมเต็มให้คือเก่า
เอ้า เห็นให้เขาอีกแล้วไพ่เชียไว้แบบนั้นสิเลยเออว่ะแต่น้อยเดียวนึงว่ะ
แต่ไม่หมด
เออหมดอีกแล้วเฮ้ยอะไรไง
น้ำแต่ไม่หมด
ไปได้บ่มานี่
มาไหม
เฮ้ยดินยืนค่ะ ฮะไพ่เอ่ย
ให้บัดนี้ดิ
เบิ้งดูนี่ถ่ายเจ้านะ มีมุดจ้ำนะน้ำรักนี่ เด้อ
โอ้ยคนงานสิมาช่วย
ยืนอยู่หันถ่ายปะเตอร์ยังชี้อ้อมไปทางเจ้าอยู่ ไป บุก
บ่ได้บ่
ว่าที่แรกว่าจะไปคาถาว่าเรานึกว่าสิได้ได้ได้
ทีเดียวยังข่อยมายังบ่ได้เอามาอยู่
เอาสบายดีป้าลุงเด้อนะ
มาก็ได้ดอเดียว
อืมสิดูยังไม่เห็นอย่างเลย
ยังไม่ได้มาแล้ว
สบาย คอยก็นึกว่า
หาดิโดเลยอยู่
วางแผนไว้เพิ่นว่าเออไปรับหลานมาได้เพิ่นสิเฮ็ดได้ว่ะพวกเพิ่นน่ะ มาได้บ่ ย่างลงมาโดดย่างลงทางน้ำมาโดดย่างทางน้ำมาย่างลงทางน้ำ เอ้าไม่ได้ <laughs> มึงเนี่ยหึงเกงจนสิเห็นห้องเกงนะ
มาหน่ะแม่ผู้สิมาช่วย
ไปเด้อผู้
อยู่กันเดียว
ไปถ่ายทางนั้นบ่
ว่าล่อนึงกิน
ถ่ายมันได้โดย
เออ
พระราพระเตอร์ราชนิโยไปเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งเด้อป้าตกคณะ
ไปเบิ่งหั่น ให้ล่อหนึ่งมื้อนั้นคือมีดอกสองอันฮึบฮึบฮึบ
ดินน้ำบัดเสร็จละ
บ่เอาได้ดินช็อตให้บ่เอาได้
สาวเลยนะ
<laughs> เอา นาทีนี้เอาเข่าไว้ก่อนเด้อ
เออ บ่เห็นทางนี่
อืม เอากระจือไว้แล้วแกนกลางเชือกนะแกนแกนกลางเชือกนะคือล่อ
คือรออยู่แล้วมันน่ะ
คือตีนล่อ ดินไปเลยรถล่อเหยียบเลย
บานนี่ เออ
ไปเว้นสิตกดินแหน่ปลาดุกเอ้ย
แล้วรอบนี่
อืม
หน่อยจะเป็นลายได้
มัวแท้กล่องแมงเชอนี่ปลาดุกเลย วางเด้อเอ๊บผู้ผัวเจ้านั่งเจ้าปนกเจ้านกย่างอยู่ทางข้างหน้าผู้
เรียบร้อยแล้ววะ
เป็นไปจังเด้
เรียบร้อยแล้ว
อุ้ย ยังนั่นแหละมึงแน่ยังไม่เรียบร้อยเลยนี่น้องเชื่อป่ะ
เรียบร้อย ข้าวเราเรียบร้อยแล้วลูกเอ้ย
เดี๋ยวขึ้นไปเอาไม้ปะไม้มาหา
มันคายมัน
ยาลูกมันคายลูกรอดรอดเพิ่นอยากเอาเลยพี่น้องเลย
เฮ็ดกันยะ
เพิ่นอยากเบะ ชวนอ้ายเพิ่นลงมาอ้ายว่าดิ่นเพลงติ๊กตอกเจาะเจาะอยู่
โอ้ย ลูกก็ได้ เพลงกับพี่แจ็คเลย
อืม นี่นี่ทำทางนี่เลาะมาอยู่ มามาเตอร์ขอสิอยู่ซอย เอาเปลี่ยนบ่
เรียบบ่
นี่แหละเมื่อยก็เปลี่ยนแหละวะ เปลี่ยนกัน คำอยากเปลี่ยนก็เอิ้นมาผัวน่ะ
เปลี่ยนมาลูกว่าเสร็จเนาะ
นั่ง นั่งพักผ่อนชื่อก็ได้แล้ว
มาพักได้นะ
อืม
งานไม่มีใครทำ
บ่าวเล่ามื้อนี้สิรบเป็ดแต่เพิ่นเป็นไปทางพี่น้องเอ้ย ชงชงชายไข่ขึ้นแล้วจัก
ไข่เด็กว่า
อืม ดุกก็บ่ได้ว่ะ เป็นไปแล้ว
ร้อยแล้ว
ผู้บ่าวโสดเฮา
มีคนเรียบร้อย
พอห้าง <laughs> ทั้งนั้นไปหาไม่ห้างทั้งนี้บ่อยากมาหาพอห้างเด้อ บ่อยากมาหาพอห้างเด้อบ่ว่าลุงเอ้ย
จะหาไม่จะให้พอห้างไปหาไม่ห้างดิ
อืม
ไม่ใช่กันนั่นไปหาไม่ห้าง
<laughs>
แต่พอห้างแล้วเนาะ โอ้ เอาเอื้อแต้นบ่
เออแต่ยังว่าเอ้ยนิวเอ้ยวิ น้องพิงอ่ะนะเด้อเตอน้องพิงเพิ่นมักมาดินั่นไม่เชื่อนี่นะบัดนี้
น้องพิงมันดิน้ำไปเด้อ
แม่ลูกไปดิน้องพิงกูไป
จกนี่แหละ
ตอนแรกจอยเมียสิตกกันนี่เอ๊บ เหยียบ
ความไม่ได้ยากนี่
เหยียบเฮ็ดทำสิเฮ็ด
ยากยัง
ปุ๊ ดูไอ้ขึ้นน่ะพุ่นได้ปะล่ะปลาดุงขึ้นไปละ ว่าสิบอกให้ขึ้นให้ขึ้นไปก่อนแม่ ตอนแรกว่าสิลงมาขนข้าวนะแม่ มาเบิ่งกองข้าวใหญ่น้องจอย ว่าสิปั้นกับไร พื้นบวมอยู่
นี่สิตมนี้ดิ
เนี่ยหน้าเราปั้นได้พี่น้องเนาะเรียบร้อยได้เพิ่นสะอ่อนเพิ่นดี ทางเฮายังมุกมุ่นกับพายุอยู่ กองข้าวใหญ่
ไม่ใช่
ฮ่า บรรยากาศยามแรงหาโมงแรงทงไห้ทงหน้าพี่น้องเลย อืม น้องจ้อยจะจะผ่าตามไม่ใช่ปกป่ะนี่ เบิดเดบ่
ยามันแหละ
ไปหาเส้นนะเพื่อนเบียดอีกไป
มันถูกผิดติดน้ำอยู่นี่แหละ
อ๊บอ๊บอ๊บ
แช่น้ำไว้นี่แหละ
หันแม่น้ำอยู่นี่บ่
ยามัน
กำลังจะให้ปลารุ่นปลาลุงรุ่นน้ำอยู่ว่ากองใหญ่ๆนี่สิได้จักสอบเด้ฮอดบ่ลอยว่ะพี่น้องเนาะ
ไม่รุ่นทำบ่
บริรุ่นซ้ำ
ไม่รุ่นบัตร
เฮ้ยปัญหากันนี่แหละเฮาไป หมูมีทางรถลง ตะกี้เพิ่นสิมานี่ได้พี่น้องให้นี่แหละ บัดฝนตกรถให้นี่มาบ่ได้เด้อเนาะ ของเราบัดอยู่ริมบ้านเด้อของเราน่ะ เปิดหัวออกมาแม่น รถเข้าได้เลย มันก็ปั่นได้บัด ล้อที่สองว่าไปเดี๋ยวนี้
สองรอได้ละ
เออ ไปใส่อีกจักล้อเนาะ สองสามล้อ
บ่เบิดดิ
อืม
สองรอก็บ่เบิด
อืม เยียบ
ยังได้หาบอยู่ติ
เสียบจุบ
เอ้
ชีวิตบ่มีดราม่า
ย
นอกจากผ่าอย่างเดียว เสียบจุบไอ้ตาวะ ชีวิตอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นักมาหานักดราม่ากันไปได้
ไปพอได้ปะมาขอนปะ
ไปรถไปโอ้ยมัน
เอาเต็มที่แล้วติ
ต้านขึ้นทุน
เออพอกันเด้อ
เอ๊บ
เฮ้บไป
เอาอีกทางนี้นักข้างหลัง
พุ่นพุ่นไปแล้วพุ่น
โอ้ยขอไปสิเมื่อทางนี้อยู่ได้
ฮะ
เอ้ย ชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย เกลียดชุดคอยจากนี้
จัดเนาะ
ไปครับลูกอ่ะ
จุดแล้วก็ไปหับลูกหับเต้าแล้วก็ติ ค่ารักไฟไปเนี่ย
เออมันมีหมดแรงดินด้วยนะ
ใช่ ใช่ ทางหลังเนี่ยบ่
ข้างหลัง
มาหนึ่งเนาะ
มัดนึงมัดนึงสองมัดก็ได้
เดี๋ยวก็สิเก็บกองไว้จ้ะ มาเอาอีก
แข็งแห้งเลยนะมื้อนี้เนี่ยเพราะว่าบ้านนี้พักผ่อน
ว่าในบริเหตุติ
อืม
ฮึบ
พักผ่อนว่านี่แทนไม่ได้กินข้าวปุ้นหม้อใหญ่เลยพี่น้องเนาะใส่อีกบ่เต็มนะบ่
พอได้ไป นัก
เอาค่ะพี่น้องเจ้าเก็บขึ้นถามอ่ะ
เก็บขึ้นเนี่ยถ่ะ
โอเคค่ะ
กองไว้ถ่ะให้เจ้ามาเอา อึบ อืม ไปมาหมอทางนี่เนาะ กองไว้นี่มาหาหมองานด้วย ปั๊บ อึบ
สองลาย
มันอยากอันนั้นนะมันยังบ่อยากแห้งไปไหนเนาะ
กลายเป็นวันนักเลยมัน
มันสิรูดบ่ได้เฮ้ย
ตายด้วยพักก่อนพักก่อนตอนนั้นมาให้ลูกจ้อยใช่
เดะบ่ได้
เละคือคนเลย มาเยอะมามาทางแล้ว
มาทางนี้
ทางคนเที่ยวเลย
ทางอื่นก็มี
หัวเราบอกว่าเฮา
เล่าเนี่ย ฮะ
หายก้อนหวาน
ให้แล้วเห็นอยู่เสียบเขาเองใช่ไหม
ไปเสียบแล้วค่ะ
เฮ้ย หายไปแหละ อึบระวังมันดุดเด้อนี่
คอยแล้ว
อึบ
คอยกับย่างชุดดิบคอยก็คอยกับ
พูดชับ
เพราะมันเปียกเลย
อืม
นักบ่ไหวนะ
เออเข่ายังไม่แห้ง
โว้ย แม่นักหมากได้นักเพื่อน
นักกันเข่าไม่แห้งสิ
ไม่ได้เกี่ยวว่าแล้วนะ เกี่ยวอยู่เขามา อ่าใช่รอบแต่มีหมูอยู่
เอาหยาแล้วปะ
มีหมูเปียกน้ำกันอยู่ยังบุบดว่าพี่น้องเลยอันงวงตุงงวงช่างยังอยู่ก็นี่
พอป่ะ จะชิแมนง่วงอย่างนั้นบัด อึบเอาพอได้พอได้
อู้เต็มมันเต็มแล้วหอยกันใกล้ๆ
เสียบยากนะ
เสียบยากสิโมเวนมาย่างหอยนักเลย
อืม เอาพอได้
มากัน ไปพาไปลงเมือนำเลยอยู่รถสองเถาเจ้านะ
มาได้ป่ะ
ไปไปลงเลย
มาอีกสองร้อยยังบ่ได้
อยู่รถสองเถาเจ้า ไปพาเดือบ
หามัดหนึ่งคือว่านั่นแท้
ข้อเบื้องหามาแต่ใดข่อยอยากได้เบื้องละสิบลุงจอย เมียเจ้าเสียบบ่ได้ เมียเจ้าเบิดแห้งเสียบให้เรา หยอกเราก่อนพอเราให้หัวลุงจอยก็ได้พี่น้องเลย โอ๊บเสียงดังมาได้ปะเตอ หาบข้าวนี่ฝนป้าลุง ตะเวนก็ตกดินนะบ้านนี่ คุณ ตะเวนตกดินนะ ฮึบ มาอีกช่องหาบพี่น้องเนาะ รวมๆแล้วอาจสิสี่หาบหาหาบไปแล้วมือนี้นะ ฮ่า นักลงนักลงบัดนี้ กินนี่บอกให้ได้เอาเบื้องละสิบ ฉันแม่นหาบ่ฮอดได้นี่จังไว้เนาะ พี่ทองมันใกล้แน่มื้อนี้ บ่ได้ข้ามหาบห้วย ข้ามห้วยคือมือว่านมาชื่อนั่น ถอกอันผู้ กิ่งกระดุมกระดิ่มลงไปลุมผู้ไม่ต้องเลยตกน้ำคือเก่าเลย เมื่อยเมื่อย ให้แม่อินเตอร์เพิ่นลงไปอีกผู้ลูกเพิ่นหายน้ำลังเลย เอาแม่อินเตอร์ลงไปอีกหามหนึ่งแมงเสืออีกหามหนึ่งก็คือชิเบิดได้บัดนี้เนาะ ลุงจอยล่อหนึ่ง เตอหามหนึ่ง ไม่รัดหามหนึ่ง เอาเบื้องละชิบเด้ออย่างเบิด ข่าวนั่งหน้ามาแล้วเจ็บซับเจ็บบ่าใช่ ขอหายใจก่อน แต่งอกแล้วจังว่าพากันฮุบขึ้นกับปาเตอร์เช้านี้นะ ยามันแตกงอกเบิดละ มันเซน้ำพี่น้องเนาะ อืม อืม พี่น้องเพิ่นก็ให้กำลังใจคลิปก่อนมาเซลอยู่แล้วพี่น้องเนาะส่ง เฮ้ยหน้าที่ไผหน้าที่มันเพิ่นว่าเนาะผู้เพิ่นเข้าใจผู้เพิ่นบ่เข้าใจก็ตามที่เพิ่นคิดนั่นแหละพี่น้องเนาะ มีคนมักบ่มีคนมักซ้ำกัน เรื่องปกติของคนเฮา แต่ก็บ่เป็นอย่างเด้อพี่น้องเนาะ อ่าส่งมาเว้ามาคุยมาโอ้มาร่วมน้ำกันก็ได้เนาะมีอย่างก็ส่งมา อันให้แมงเชื่อเบิ่งก็ได้บ่เป็นอย่างบ่ได้ว่าบ่ได้หายบ่ได้เครียดได้พี่น้อง รับรู้ไว้แหละบางทีแมงเชื่อก็บ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นซ้ำเนาะ เพราะว่ายุ่งงานไผงานมันนี่แหละแมงเชื่อก็เฮ็ดเวียกอยู่ทางนี้ก็ บางทีก็บ่ได้เบิ่งเบิ่งก็บ่จักเรื่องราวหยังก็ย่าเลยสินะ ตกเลยหามเอ้ย บางทีเฮาก็บ่ได้เบิ่งซ้ำสินะแล่นไปส่งลูกมาเฮ็ดเวียกจักหน่อยได้เฮ็ดเวียกหน่อยนึงขึ้นกินข้าวกินน้ำพักผ่อนหน่อยนึงก็ไปรับลูกสินะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นจำว่าเกิดดราม่าอย่างจนเท่ามี เอฟ ซี ส่วนใดนะเนาะถ้าว่ามีเรื่องอย่าง เอฟ ซี เพิ่นก็ สิส่งมาบอกมีมาให้เบิ่งแน่ไปสินะก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ บางทีก็มีคอมเมนต์มาบอกแน่ไปสินะพี่น้องเอ้ย อ้าวก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะมาโอ้มาลมมา เว้ามาคุยกันได้มีเรื่องหยังค่ะ ย่างลงไปก็เจ้าเมื่อยลงไปน้ำพี่น้องเอ้ย อืม ตั้งใจเฮ็ดงานของเฮานี่แหละเอาก็ได้ เอาละสามจ่อยเพิ่นเฮ็ดแล้ว เสร็จ เย็บจำชีเย็บเดี๋ยวเสียบ เสียบจุบอีกแล้ว บ่าวเล่าวข่อยสิลบเป็ดเลย หาหืดหายาให้เรากินเด้อ เพื่อเข่ากลางชุกนี่
พี่อาม
<laughs> พี่อามแล้วบ่ <laughs> เป็นยัง
เอาเรานอนหลัดแรงเนาะ
ตายบอกคือเด็กหน่อยแท้
โย่ นอนหลัดแรงยังกับพี่อามแล้ว
อืม ไม่แฉตอกหรอกวะ
จุบเลยก็หากระตื่นกี่นี่
ดัดแรงทั้งอันดุ้งทั้งหลานบ่
นั่นแหละจังหวะ บ้าว่า
พี่อำ
เตะบอลเถียพี่อามไม่ใช่พ่อแม่รับเผาอยู่อ่ะสู้เผาลูกน้ำแน่
อืม ดุ้งกันนอนทำงานอยู่วะ
ลูกก็นอนอยู่เตียงกันแล้ว
เอ้ยเนาะ เออเอาบุกบุกบุกพุทธดาว พุทธดาวสองดาวก็เบิดแหละพี่น้องเลยเนาะ
เดี๋ยวจบเลย
<laughs> ลงมาอีกวันหนึ่งจ้า <laughs> ขั้นบาทเดียวแล้วมันพอดีขั้นบานะ พอดีขั้นขั้นพอดีแสบๆ
ทางผ้าหลังที่เลย เอามา
เอ้ยสาพี่น้องเอ้ยหายปะเตอร์เสียบให้ก่อน เดี๋ยวก็เมื่อ พักผ่อนตอนนี้ก็สีหาโมงครึ่งหกโมงเลยนี่ เอาลำลาไปลงสำนีก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องบัดสกูสุกคนเป็นกำลังใจให้เนาะสู้ๆสู้ๆไป ลุย ลุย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 เฮ้ยบีกันตกเลย <laughs> อันก็พีกตัวเต็มที่เลย
สองสี่หกตายเจ็ด
เออมึงตายปะเตอมันจะโยดได้ตัวนะ อ่านี่นะ
แหละคอย
ตัวที่สามยางรถมันสิสอดสอดลงเลย
ว่ามาจะเสียบมาสวย
บ่บ่บ่ให้รถไปลาปะลุงนะสบายดีบัดสกูสุกคนยามแรง
โอ้
พบพ่อกันไม่มืออื่นพี่น้องเลยไปแล้ว
คุบเอาชื่อ